พ่อไปตามกลับบ้านด้วย
ไม่ได้ตามรถมาส่งที่หน้าบ้านป้างมายืนฮะนี่กี่โมงแล้ว อ่าพอมีลูกแล้วก็ไม่ได้ไป
พี่ไม่เอาอ๋อไม่ใช่ก๊อตจิกูเป็นใครในครอบครัวดีวะ
เออมีเบนโต เป็นพี่ชายเบนโต
เป็นพี่ชายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเกษตรสำราญแม่ชีก๊อตจิวันนี้นะคะพาแม่ชีมาจอยๆซะหน่อยดีกว่า
จอยจอยอะไรจ๊ะ
เอาถ้าเป็นคนสมัยก่อนเขาเรียกว่ามาตระเวนราตรีมาท่องราตรีอย่างนี้เออ
อืม เออเดี๋ยวตกไป
เดี๋ยวตกไปเป็นห่วงเดี๋ยวมีที่เรื่องที่น่าเป็นห่วงกว่านั้นอีกเออเดี๋ยววันนี้พาคุณแม่แบบมานั่งชิลมานั่งจอยดีกว่าอยู่แถวลาดพร้าวเขามีร้านร้านหนึ่งคนเยอะมากคนแบบแน่นอะชื่อว่าร้านลาดพริ้วเป็นแบบนั่งนั่งชิลชิลแบบฟังเพลงแบบว่าเป็นดื่มเป็นกินอะไรอย่างงี้ล่าสุดที่เคยเข้าร้านลักษณะนี้คือเมื่อไหร่คุณแม่
เออ
โอ้
นึกนาน
เนื้อ
นึกนานนี่ก็คือ
นับปีไม่เท่าไหร่ชื่อร้านนึกไม่ออก
เดี๋ยวนะ ไม่สมัยที่ยังไม่มีลูก
โอ้โห
ลูกอายุเท่าไหร่ล่ะก็บวกข้ามไปสามสิบแปดตอนนี้แม่เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบแปด แม่หกสิบแปดลูกสามสิบแปด
ก็ ย้อนกลับไปสักสี่สิบสี่สิบกว่าปีอ่ะ
ก็คือตอนประมาณยี่สิบแปดกำลังรุ่นๆเลย
เออประมาณนั้น
กำลังแตกสาวเลย
ก็มีมีแต่งงานมีลูกตอนอายุสามสิบไงมีลูกตอนสามสิบ
อ๋อมี มีลูกช้านะแป๊บนึงทำไมเข้ามาในเรื่องการมีลูกหรือการครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันมาตรงนี้ได้ยังไง
ไม่ตอนนั้นสมัยนั้นอ่ะที่ไปเที่ยวเป็นผับอ่ะ
อ่า
สมัยนี้มันกลายเป็นศูนย์การค้าไปแล้วอยู่
โอ้ โหแถวไหน
อยู่แถวราชประสงค์
แถวราชประสงค์สมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไรแถวนั้น
อะไรอ่ะ เดอะพาเลทหรือเปล่าก็ไม่รู้จำไม่ได้
เดอะพาเลซเหรอเขาดังนะเดอะพาเลซคนเขาต้องไปกันนะสมัยก่อนน่ะ
ไปกินไปเต้นอะไรอย่างนั้น
เดี๋ยวเข้าไปดูไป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 ดูกันจ้า คนนี้มีแฟนแล้วมาถึงต้องกันก่อนเลยคนนี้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 แล้วก็คนนี้มีแฟนหมดเลยมีเราคนเดียว
นอกจากเธอเหรอ
ใช่สั่งก่อนดีกว่าคุณแม่สมัยก่อนถ้าเกิดว่าไปเที่ยวอย่างเงี้ยเขาสั่งอะไรกิน
ไม่มีอะไรกินนะมันกินแต่ค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยกลับก็อาจจะอะไรของทอดหรืออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วโอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ย
อ๋อ แต่ร้านเนี้ยมันจะเป็น feel ว่าเฮ้ยนั่งกินด้วยนั่งชิลด้วยมีเอาอาหารอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยเออ
อ๋อ
นี่ข้าวแมวพริ้ว
โอ้
คืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นข้าวขยำปลาทูป่ะ
อ่าอาจจะใช่อาจจะใช่ข้าวผัดเด็กแฟต
ก็อาจจะผัดด้วยกากหมูหรืออะไรไหมเอ
อ่าอาจจะใช่พริ้วสุดๆพริ้วสุดๆคือโป๊ะรู้จักไหม
อ เอาไหม คือโป๊นี่ปลาทูป่ะ
คือโป๊ะมันจะเหมือนเป็นข้าวเกรียบข้าวเกรียบปลาอย่างเงี้ยเรียกคือโป๊ะเห่าดงรู้จักไหม
ปลาอ๋อข้าวเกรียบ เคยได้ยินนะแต่จำไม่ได้
เคยได้ยินเป็นยังไงเคยได้ยินเป็นยังไง
มันเหมือนกับเป็นการยำอะไรสักอย่างเนี่ย
ได้ยินยังไง
ได้ยินว่าเป็นเห่าดงนี่แหละ
เห่ายังไง อุ้ยมีหมูสับต้มบวยด้วยอาหารมันมีหลายอย่างแต่ว่าอันเนี้ยเป็นบริการพิเศษจากทางร้านอ่านสิ
คนที่ไปไม่ไหวมือหมดแรงแก้วแตกห้าสิบบาทเอง
เออพวกแต่เช็ดเองไหว
โอ้โหยังต้องเสียเงินอีกเหรอ พวกแต่เช็ดเองไหวนี่เสียห้าร้อยจ้ะ
อันสุดท้าย
พวกแต่ไม่ไหวจะเช็ดแล้วเนี่ยโอ้โหเสียตั้งพันหนึ่ง
เออ เอองั้นห้ามนะเอาเท้าเดียวพอวันนี้กินคนละนะ เรื่องเงียบ
ไม่ไม่ได้อ้วกหลังกิน
อ่า
ไปอ้วกอีกวันนึง
อ่ะสั่งก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังเขากินอะไรกันที่นี่มาถึงผมก็สั่งเลยอย่างแรก
เขาสั่งเด็กเสิร์ฟก่อน
โอ้โหความมั่นสุดๆโอเค
ดูแล้วมันให้ร้อยบริการให้สิบ
เอาเอ็นข้อไก่ทอดแหนมซี่โครงทอด
อะไรแต่ของทอดเนี่ย
เอาสามชั้นทอดน้ำปลา
เอาอย่าง
กินแต่ของทอดเนาะ
กินแต่ของทอด
ข้าวแมวพิ้วนี่อะไร
ข้าวแมวคือข้าวยำปลาทู
งั้นเอาเห่าดงหมูเธอเอาอะไรอีก
ข้าวแมวเหรอ
เอาข้าวแมวพริ้ว
ข้าวแมวพริ้ว
หมูมะนาวหมูสับต้มบวยอันนี้สั่งอยู่หรือว่าแชทคุยกับผู้ชาย
สั่งอยู่
เอาอะไรอีก เออเยอะแล้วอ่ะเจ็ดอย่างแล้วป่ะ แปดอย่างแล้วเหรอพูดจริงปะเนี่ย อ่ะโอเค
บอกว่ามีของทอดสุดท้ายสั่งอะไรสุดท้าย
ไอ้คือเขาแบบกรุบกริบเขาบอกแบบกรุบกริบเมื่อกี้บอกว่ามีบริการพิเศษใช่ไหมที่เขาบอกว่ามีเช็ดอ้วกอะไรอย่างเงี้ยเออนี่บอกว่าไม่ได้บอกที่นี่เพราะว่าเป็นเรื่องจริงล่าสุดคือไปงานแต่งงานน้องที่ออฟฟิศมาก็พาแม่ชีไปด้วยแบบไปจอยไปอะไรอย่างงี้ชีก็ว่ากินไวน์กินไวน์แก้วหนึ่งให้เติมอีกแก้วหนึ่งกินไปประมาณแปดแก้ว
ไม่ไม่รู้เรื่อง
โอ้ แต่ว่าทรงตัวได้อะไรได้ปกติเลยปกติเลยกลับบ้านปกติเลยคิดในใจแม่คุณเลิศวันรุ่งขึ้นขับรถจะไปกินข้าวขับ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 ไม่พูดอะไรเลยสักคำหนึ่งนั่งไปเรื่อยๆแป๊บเดียวถามฉันว่ามีถุงไหม ทำไมจะอ้วก อ๋อเออมีมีรอเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องลาจอดเลยเดี๋ยวจอดไปเลยหนึ่งรอบ เป็นคนที่แฮงวันรุ่งขึ้น อามาขึ้นมาเห็นแล้วบรรยากาศจริงแล้วเป็นยังไงบ้าง
อายเด็ก
ไอเด็กทำไม
ก็มีแต่เด็กๆทั้งนั้นนะ
ไม่มีใครรู้จักเราหรอก
เออไม่มีใครรู้จักแต่ขึ้นมานี่ใหญ่ป้านี่มาทำอะไร
ก็พี่ว่ามานั่ง hang out มา
อ๋อป้าพาลูกมาเที่ยว
เออพาลูกมาเที่ยวคอยมาคุมลูกล่าสุดงานเดียวกันมีแบบว่าเพื่อนน้องเอ่ยใดเอ่ยว่ารู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่ามาชวนเต้นชวนอะไรอ่ะฉันก็ไปเต้นเต้นเต้นพอเต้นเสร็จหันกลับมาแม่ชียืนอย่างเงี้ย กันซี
ไม่
ไม่อยากให้ลูกมีผัว
นี่ไม่ไม่ไปพูดเองเรียกเรียกปอนไปบอก
เรียกลูกน้องฉันอีกคนนึง
เรียกเนเรียกเนไปบอก
ไปดูนี่ไปดูนี่ทำอะไรอยู่
ไปเตือนเขาไงกลัวเสียภาพพจน์
กลัวเสียภาพโพสเออ
แหมเป็นสาวเรียบร้อยไม่เล่นตีลังกา
เมื่อก่อนเราทำอะไรกันถ้าสมมติว่าไปเที่ยว
ไปกินไอ้พวก เขาเรียกมัน drink อ่ะค็อกเทลอ่ะ
ไปนั่ง drink
ชอบกินอะไรรู้ไหม
ชอบกินอะไร
สิงคโปร์สลิงแล้วก็ไหมไทย
แต่เป็นไหมไทยเจตวันนะ
ไม่ใช่
กินมาก่อนอันนี้เป็นค็อกเทลนางเอกทั้งหมด
เออ
Screwdriver เนี่ยจะเป็นค็อกเทลที่ใส่น้ำส้มเนาะสิงคโปร์สลิงเนี่ยจะใส่เหมือนคล้ายๆกับเป็นเบอร์รี่อะไรเงี้ยเป็นสตรอเบอรี่เป็นน้ำส้มคล้ายๆกัน
โรยปากแก้วด้วยเกลือที่มันเป็นเนี่ย
เป็น
มาการิต้า
กินเยอะเหมือนกันนะเราอ่ะ
เออ
รู้เยอะเหมือนกัน
ก็ชิมไปเรื่อยๆไง
กี่แก้วกินไปกี่แก้ว
จำไม่ได้
พ่อไปตามกลับบ้านด้วย
ไม่ได้ตามรถมาส่งที่หน้าบ้านป้างมายืนฮะนี่กี่โมงแล้ว ตีสาม
ส่วนสมัยฉันเที่ยวตอนมหาลัยไปบ่อยเหมือนกันจำได้มีอยู่วันหนึ่งก็จะกลับตีสี่ตีห้าเนี่ยกลับปกติเปิดบ้านมาสมัยก่อนอ่ะจะนอนด้วยกันหมดเลยเขาก็จะรู้ว่าเรากลับแล้วเรายังไม่กลับเขาก็ไม่นอนลงมาข้างล่างมันจะเหมือนจะเป็นประตูตาข่ายอ่ะมุงลวดนี่เปิดปุ๊บนี่ยืนอยู่อย่างเงี้ย แล้วพูดว่าที่บ้านมีปัญหาเหรอทำไมต้องไปเที่ยวทุกวันเลยตกใจมากเลยอ่ะวันรุ่งขึ้นไปไหม
กี่โมง แล้วปะ
ไม่หยุด
พ่อกับแม่นอนไม่หลับไงลูกยังไม่กลับ
อ๋อ
อะไรเงี้ยเออเป็นห่วง
เป็นห่วง
ป้าก็ไม่ยอมให้นั่งแท็กซี่เวลาจะไปไหนต้องไปส่งไปรับอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงลูกสาว
อืม แล้วปาไม่ให้เที่ยวตัวเองก็สุดๆเหมือนกัน
อ๋อพอมีลูกแล้วก็ไม่ได้ไป
พี่เอาอ๋อไม่ใช่ก๊อตจิมีลูกแล้วเลยไม่ได้ไปคือใครเป็นโตเข้าใจ
เออมีเบนโต เบนโต ว่าไปไม่ได้เบนโตมันติดแม่
อ่า กูเป็นใครในครอบครัวดีวะ
เป็นพี่ชายเบนโต
เป็นพี่ชายแล้ว ป้าเขาบอกลูกสาวอันนี้เป็นอะไรกับเป็นโตเป็นพี่ชายเป็นโตยังไม่ทันกินเหล้าเลย มาแล้วคุณแม่เราเหมือนมากินข้าวอ่ะเราไม่ได้เหมือนมาแบบมา hang out ว่าสั่งมาเยอะขนาดเนี้ยนี่คือสิ่งที่เราสั่งมาทั้งหมดนี่ไงข้าวอะไรนะ
ข้าวแมวพริ้ว
ข้าวแมวพริ้วอันนี้คือโป๊ะเคยกินไหม
แบบนี้ไม่เคยเคยกินแต่เป็นแบบข้าวเกรียบ
แบบนี้ไม่เคย อ่ะลองเหมือนหือกล้วยเนาะทอดแบบเนี้ย แต่ว่ามันจะเหนียวเหนียวมันจะมีหลายแบบเกลือโป๊ะแบบเหนียวเกลือโป๊ะแบบกรอบเกลือโป๊ะแบบค่อนข้างที่จะมีให้เคี้ยวนิดนึงอะไรเงี้ยมีหลายแบบ อันนี้อะไร
แบบเหนียว
แบบเหนียวแป๊บหนึ่งเคี้ยวแป๊บหนึ่งฟันปลอมหลุดออกมา
เดี๋ยวก่อน ฟันปลอมติดแน่น
อ๋อ อ่ะกินกิน
กินให้ท้องอิ่มก่อน
อ๋อเคล็ดลับคือกินให้ท้องอิ่มก่อนเพราะว่า
ได้มีแรงเต้น
อ๋อ
ข้าวคลุกปลาทูของชอบ
อืมชอบชอบชอบกินปลาทูมากน้ำจิ้มอร่อย อาหาร น้ำจิ้มอร่อย อร่อยอร่อยกินให้ท้องอิ่มก่อน
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาอร่อย
จิ้มอร่อย ต้มอร่อย มีบ๊วยจริงๆอุ้ยบ๊วยเยอะมาก
ชอบ ของเปรี้ยว
เปรี้ยวอร่อย
เห่าดง ทำไมถึงเรียกเห่าดง
เออนั่นเด็ก กินแล้วมันเห่าเหรอกินไปแล้วเมื่อกี้
อร่อย
ดูมาละเห่าดงอ่ะเขาบอกว่าคือการนำอาหารไปทำให้มันเผ็ดร้อนสันนิษฐานว่าสมัยก่อนนะเอางูเห่ามาทำจริงๆแต่ว่าตอนนี้ก็ว่าไม่มีละงูไม่เห่าละมีแต่หมาเห่าเท่านั้นก็เลยเอาหมูมาบ้างเอาไก่มาบ้างเอาเนื้อมาบ้างอะไรอย่างนี้แล้วเรียกว่าเห่าดงหมูมะนาวชิมยัง
กินครบแล้วเออยังเลย
เอาผักไป
ไม่จริงนะหมูมะนาวอ่ะเขาจะใส่ก้านคะน้าแช่น้ำแข็งกรอบๆอร่อย
พูดแบบนี้แปลว่าฉันก็ทำเองได้ อร่อย มีอะไรจะถามเหรอ
นี่
ยังไง
จะถามว่าสมัยก่อนนี่ไปเที่ยวอ่ะร้านจะเป็นไหมพวกประเภทนี้เปล่า
ไม่ สมัยก่อนจะเป็นร้านเต้นคล้ายๆแบบเป็นผับเป็นบาร์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีรูทแล้วก็มีสลิมเอสคูโด เอสคูโดอยู่ทองหล่อ
เคยได้ยินเลย
รู้เยอะผับแบบที่วัยรุ่นตอนนั้นเคยไปก็ยังมีอยู่นะหลายร้านก็ยังมีอยู่ แต่ว่าที่เนี้ยตอนเนี้ย เจ็บคอ
แล้วร้านที่แม่ไปสมัยก่อนนะตอนนี้ยังมี
มีไหม ไม่มีแล้วเนาะ
ก็กลายเป็นศูนย์การค้าแล้วไง แล้วส่วนมากจะไปที่ซ้ำๆที่เดิมอ่ะ แล้วเขาจะมีแบบจับฉลากให้ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย
จริงปะเนี่ย
มี
หรอ
เออตรงทางเข้าเขาอ่ะ
อ๋อแล้วก็ feel ว่าถ้าไปกับผู้ชายก็แบบเธอเราอยากตุ๊กตาตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย ป้าเคยพาไปไหม
ป้าพาไปทั้งครอบครัวไปกินเรือนกระดังงา มีอาหารมีเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเปิดเพลงแบบแพ้ใจเอ่ยเพลงอะไรเอ่ยเนี่ยแล้วก็จะร้องตามสนุกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงบ้างรสชาติอาหารโดยรวม
ก็อร่อยนะคะ
เออ
แต่ก็แม่ไม่เคยมาใช่ไหมมันเป็นครั้งแรกที่มาก็ไม่ได้คาดหวังว่าอาหารจะอร่อยเลิศหรืออะไรยังไง
เออ เออ
เหมือนกับว่ามานั่งดูนั่งชิลๆกินอาหารฟังเพลงอะไรอย่างนี้
เออแล้วมันเหมือนกับที่เราคิดไว้ไหมก่อนมากับหลังมา
ก่อนมานี่ไม่รู้ คำว่าลาดพริ้วมันเป็นยังไงมันมีอะไรไง
พอมาแล้วล่ะ
มาแล้วมันก็โอเคไง
เออถ้าครั้งหน้าลูกบอกว่าเออเดี๋ยวไปลาดพริ้วนะกลับดึกหน่อย
ได้ไหม
ไม่ได้อะจ้า ขับรถไง
กลับบ้านสามทุ่ม ดึกแล้วสามทุ่มนี่คือดึกเลยถามว่าไปไหนมาเพิ่งเลิกงานแต่ถามว่ามันมีอะไรน่ากลัวไหมอ่ะบรรยากาศหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศมันก็ไม่ได้น่ากลัวหรอก
เออ
แต่น่ากลัวที่คนมา
ถ้าบอกว่ามาลาดพริ้วกลับดึกหน่อยมาได้ไหม
ไม่ได้
ทำทำไมเทปเนี้ยทำแล้วก็ไม่ได้มาอยู่ดี
ไม่ใช่
อ๋อต้องมาด้วยถ้าเกิดว่ามาลาด
มาหาประสบการณ์
มาลาดพริ้วมาด้วยกันมาได้ไหม
ได้
ครั้งหน้าไปร้านไหนดีอะพูดไปฮิปปี้ไปไหม
อ๋อได้ข่าวว่ามีเป็นถังเลยอ่ะ
เราเราถังเป็น bucket ไปไหมล่ะ
เอาไปลองดู
ถ้าเกิดว่าบอกว่าไปฮิปปี้กับดึกหน่อยไปได้ไหม
ไม่ได้
ไปฮิปปี้ด้วยกันไปได้ไหม
ได้
ยินดีที่ ครั้งหน้าไปฮิปปี้นะ เฮ้ ไปแล้วนะจะไปฮิปปี้ครั้งหน้านะคะเกษียณสำราญแม่ชีก็จีทำอะไรต้องรอติดตามนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย